ถ้าถ้าพี่ไม่ล้างเขาจะว่าพรุ่งนี้ก็จะเห็นนะใช่ทุกคนพี่จะไม่ล้างโซ่มันจดเยอะเว้ยอะไรเนี่ยนอนไงขอต้องเรื่องเลติกตลอดเวล่ะพี่ไอซ์แบงค์แบไปเยอะโอ้ยนี่บอกว่านักเราที่ที่ถัามวันน่ะดูดิ ผมผอมผมผอมพี่แนะนำ <ผม S 1> ให้ <ผม S 1> สูบผมผอมผมผอมหรือเราก็ผอมเราก็ผอผมไงเออรู้ทันรู้ทันรู้ทันผมผอมหน้าใสสบอกหน้าผมหน้าใสหน้าใสจะเป็นซ้ปาตมหน้าใสผมเก่งจะเป็นัุปรปงาตะมันดีวะ่วะ ต้องนึกภาพนึกภาพในจินตนาการนึกภาพเหรอเอออ้นี่พูดไปไม่นึกภาพผมต้องมีสมาธิกับตัวเองแล้วนึกภาพดูผมมะเจ็ดแสงพอนะได้ได้ได้มาไปหรือเปล่าพูดนอนไม่ใช่นอนเดี๋ยวเข้าไปก็ตื่นอยู่ครับครับที่รับที่สองครับครับที่ใบหน่ครับ